Action.
นางสาวแตม ทำไมข้อนี้ข้อนี้ ตอบอะไร โอ๊ย ไม่เรียนไม่เรียนก็ออกไป ข้อนี้ข้อนี้ ตอบอะไร มึงจะเรียนไม่เรียน ขนาดคำตอบง่ายมึงไม่จะไม่
Cut ทำไม
มึงจะเรียนไม่เรียนเล่นแต่โทรศัพท์คำตอบง่ายมึงไม่ตอบเลยไม่เรียนก็ออกไปโสภ โอ๊ย เด็กนี่ นางสาวแตม เธอไม่ควรมีสิทธิ์ทำกิริยามารยาทแบบนี้กับครู
แล้วคุณครูมีสิทธิ์อะไรมาทำกิริยามารยาทแบบนี้ล่ะคะ
นางสาวแตม หนีมา ตอบกูเลยไหม อะไรเงี้ย